สวัสดีค่ะ พบกับ Hitachi Realview คลิปรีวิวแบบ real ๆจาก Hitachi และสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมารีวิวเครื่องฟอกอากาศ Hitachi รุ่น EP-PF120J และ EP-PF90J ค่ะ Made in Japan ผลิตและนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเครื่องฟอกอากาศทั้งสองรุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษค่ะ ออกแบบโดยนาโอโตะ ฟุกาซาวะ ดีไซเนอร์ชื่อดังสาย Minimal Japanese Style การันตีได้เลยนะคะว่าเครื่องฟอกอากาศรุ่นนี้เนี่ยจะโดดเด่น แล้วก็ช่วยยกระดับให้บ้านของคุณดูดีมีสไตล์มากกว่าที่เคยเป็นค่ะ โดยตัวเครื่องจะมีขนาดอยู่ที่กว้าง 45 เซนติเมตร สูง 65.7 เซนติเมตร และหนา 28 เซนติเมตร เท่ากันทั้งสองรุ่น ดีไซน์มาให้วางเข้ามุมห้องปุ๊บก็สวยเป๊ะ สำหรับฮิตาชิแล้วคำว่าดีไซน์ไม่ได้สวยแค่ภายนอก แต่คือการดีไซน์อย่างพิถีพิถันที่ให้ความสำคัญกับทุกการใช้งานได้เป็นอย่างดีค่ะ สิ่งสำคัญที่สุดในการเลือกซื้อเครื่องฟอกอากาศนะคะ ก็คือเลือกให้มีขนาดเหมาะสมกับพื้นที่ในห้องค่ะ เครื่องฟอกอากาศฮิตาชิรุ่น EP-PF120J เหมาะสำหรับการฟอกอากาศในห้องที่มีพื้นที่ไม่เกิน 84 ตารางเมตรค่ะ ซึ่งจะสามารถมอบอากาศที่สะอาดได้อย่างรวดเร็ว ในอัตราความเร็วสูงสุดที่ 12 ตารางเมตรต่อนาทีค่ะ และสำหรับรุ่น EP-PF90J เหมาะสำหรับการฟอกอากาศในพื้นที่ขนาดไม่เกิน 65 ตารางเมตร ที่จะสามารถมอบอากาศบริสุทธิ์ได้อย่างรวดเร็ว ในอัตราความเร็วสูงสุดที่ 9 ตารางเมตรต่อนาทีค่ะ เชื่อว่าทุกคนที่กำลังหาซื้อเครื่องฟอกอากาศตอนนี้นะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเครื่องฟอกอากาศนั้นๆ สามารถกรองเอาฝุ่นที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพอย่างฝุ่น PM 2.5 ออกไปจากบ้านคุณได้หรือไม่ค่ะ ซึ่งเครื่องฟอกอากาศทั้งสองรุ่นนี้นะคะ สามารถกรองเอาฝุ่นที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพที่มีขนาดเล็กมากๆ เล็กกว่า PM 2.5 หรือว่าที่มีขนาด 0.02 ไมครอน ออกไปจากบ้านคุณได้มากกว่า 90% ค่ะ ซึ่งผ่านการทดสอบโดยสถาบัน IUTA ค่ะ เรามาลองดูกันนะคะ ว่าเครื่องฟอกอากาศรุ่นนี้สามารถกรองเอาฝุ่น PM 2.5 ออกไปได้อย่างที่เขาเคลมหรือเปล่า Display บนเครื่องยังบอกปริมาณ TVOC หรือว่าสารอินทรีย์ระเหย เช่น กลิ่นของสารเคมีต่างๆ แก๊สต่างๆ หรือว่าควันรถค่ะ โดยจะมีค่าตั้งแต่ 0 ถึง 100 เลขยิ่งต่ำนะคะ หมายความว่าในห้องมีความเข้มข้นของกลิ่นน้อยค่ะ สัญญาณไฟจะทำให้เราทราบว่าระบบได้ทำการฟอกอากาศในห้องของเราให้สะอาด บริสุทธิ์ ปลอดภัยต่อสุขภาพค่ะ และ display ยังแสดงอายุการใช้งานที่เหลือของแผ่นกรองทั้ง 3 แผ่นอีกด้วยค่ะ ไม่ต้องกังวลเรื่องอากาศไม่สะอาด เพราะว่าถ้าถึงเวลาเปลี่ยนแผ่นกรองนะคะ display จะแสดงให้คุณเห็นทันทีค่ะ โดยสัญญาณจะเตือนแยกออกมาเลยนะคะ ว่าแผ่นกรองชิ้นไหนถึงเวลาเปลี่ยนแล้ว แต่เราอาจจะไม่ค่อยเห็นสัญญาณนี้กระพริบบ่อยนักนะคะ เพราะว่าแผ่นกรองฮิตาชิมีอายุการใช้งานเฉลี่ยถึง 10 ปีเลยล่ะค่ะ ทีนี้เราลองมาเปิดดูภายในตัวเครื่องกันบ้างนะคะ ภายในตัวเครื่องจะประกอบไปด้วยแผ่นกรองชั้นต่างๆค่ะ ซึ่งชิ้นนี้นะคะเรียกว่าแผ่นกรองหยาบหรือว่า pre-filter ค่ะ ฝุ่นที่ถูกดูดเข้ามานะคะ จะถูกดักจับที่ชิ้นนี้ก่อนเลยค่ะ โดยชิ้นนี้สามารถถอดออกมาล้างทำความสะอาดได้นะคะ เพื่อให้มีประสิทธิภาพเหมือนใหม่อยู่เสมอค่ะ และนอกจากนี้เนี่ยยังเป็นการยืดอายุการใช้งานตัวเครื่อง แล้วก็แผ่นกรองชิ้นอื่นๆอีกด้วยนะคะ และพระเอกของเราคือชิ้นนี้เลยค่ะ นี่คือแผ่นกรองเฮปาจะเห็นได้ว่ามีความหนามากเลยนะคะ แล้วก็มีขนาดครอบคลุมตัวเครื่องค่ะ มีอายุการใช้งานยาวนานเฉลี่ยอยู่ที่ 10 ปีค่ะ แผ่นกรองเฮปาของเรานะคะ ได้รับการรับรองจากสถาบันโรคภูมิแพ้ประเทศอังกฤษ หรือว่า Allergy UK ค่ะ ว่าสามารถดักจับฝุ่นได้ดีมากๆ สามารถดักจับฝุ่นที่มีขนาดเล็กอย่าง 0.3 ไมครอนได้สูงสุดถึง 99.97% ค่ะ รวมถึงฝุ่นที่มีขนาดเล็กมากๆ อย่าง 0.02 ไมครอนนะคะ ได้สูงสุดที่ 90% ค่ะ รับรองได้เลยว่าฝุ่น PM 2.5 ไม่เป็นปัญหาต่อบ้านคุณอย่างแน่นอนค่ะ มาดูที่แผ่นกรองกลิ่นกันบ้างดีกว่านะคะ ซึ่งแผ่นกรองชั้นนี้สามารถกรองกลิ่นได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นสัตว์เลี้ยง บุหรี่ อาหาร ห้องน้ำ หรือว่าน้ำเสีย เรียกได้ว่ากรองได้สบายมากค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีอายุการใช้งานยาวนานเฉลี่ย 10 ปีค่ะ นอกจากนี้ยังได้รับการรับรองจากสมาคมผู้ผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน หรือ AHAM แห่งประเทศสหรัฐอเมริกา ว่าสามารถฟอกอากาศในห้องของคุณให้บริสุทธิ์ ปราศจากควันบุหรี่ ละอองเกสรดอกไม้ และฝุ่นต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ตัวเครื่องจะประกอบไปด้วยการทำงาน 4 โหมดให้คุณเลือกใช้ได้ตามชอบ ไม่ว่าจะเป็นโหมด auto หรืออัตโนมัติ ให้เซ็นเซอร์ของเครื่องเป็นคนตัดสินใจเลือกระบบการทำงานที่เหมาะสม โหมด Rapid สำหรับการฟอกอากาศอย่างรวดเร็ว โหมดนี้อาจจะมีเสียงดังกว่าปกติ เพราะมอเตอร์ได้ทำงานที่ระดับสูงสุดค่ะ โหมดกลางคืน ซึ่งจะทำงานเงียบเพียง 15 เดซิเบลเท่านั้น ให้คุณนอนหลับในอากาศสะอาดได้สนิทตลอดคืน และโหมด Eco หรือโหมดประหยัดพลังงาน โดยเครื่องจะทำงานแบบเงียบสลับกับหยุดทำงานโดยอัตโนมัติ เพื่อประหยัดไฟให้คุณค่ะ การตั้งค่าการทำงานในระบบทัชสกรีนซึ่งจะแสดงขึ้นมาก็ต่อเมื่อเราสัมผัสเพื่อต้องการตั้งค่าเท่านั้น หลังจากนั้นไฟ display จะดับลง เพื่อป้องกันการรบกวนสายตาในเวลาที่เรากำลังพักผ่อนสบายๆอยู่ภายในบ้านค่ะ สัญญาณไฟของเครื่องจะหรี่ลงโดยอัตโนมัติเมื่อห้องมืด พร้อมมีโหมด Night เพื่อเปิดการทำงานในยามค่ำคืน พร้อมลดเสียงในการทำงานให้เหลือเพียง 15 เดซิเบล เพื่อให้คุณนอนหลับพักผ่อนในห้องที่มีอากาศสะอาด ปราศจากแสงรบกวน และเงียบสนิทค่ะ ใครที่ต้องการให้บ้านเป็นที่พักผ่อนอย่างแท้จริง หายใจได้เต็มปอดจากสินค้าคุณภาพ Made in Japan ด้วยดีไซน์ที่ดูโดดเด่น บ่งบอกความเป็นตัวคุณ รับรองได้เลยค่ะว่าเครื่องฟอกอากาศฮิตาชิรุ่น EP-PF120J และ EP-PF90J เหมาะสมกับคุณที่สุดค่ะ
Hitachi, inspire the next.